โรกว่ะ เอาเออเอาไปเอาไป แต่ก็ไม่เท่าอยู่ดีเนาะ เดวิลเนลซอถึงไหม สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง JRPPGB เหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Marvel Snap ครับ วันนี้ deck ที่ผมจะมาเล่นก็คือเป็น deck Cerebro สองบวกหนึ่งนะครับนะก็อาจจะเป็น Cerebro สอง หรือ สาม ก็ได้จังหวะที่ combo การ์ดมันขึ้นมานะครับ เรามาดูกันเลยตัวแรกก็คือ Cerebro เป็นตัวที่สำคัญมากๆ ซึ่งมันจะทำให้เราแบบว่าการ์ดทุกใบเลยนะครับ เพิ่มพลังเพิ่มขึ้น แต่การ์ดทุกใบของเราต้องมีพลังอยู่ที่สองนะครับโอเค การ์ดใบนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องนะครับ ก็คือจะเพิ่มพลังต่อสู้สูงสุดของเราอ่ะจะมีพลังต่อสู้บวกขึ้นสองหน่วย ซึ่งเราก็ใช้มิทีก๊อปอีกทีนึง มันก็ได้บวกขึ้นอีกสี่หน่วยนั่นเอง และที่บวกหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของบูมมาเวล เนื่องจากบูมมาเวลจะเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องนะครับ เป็นที่สามพลังต่อสู้สามหน่วยนะครับ การ์ดใบอื่นทุกใบของเราจะเป็นพลังต่อสู้บวกหนึ่งหน่วย บวกพลังก็คือบวกพลังตั้งต้นนะครับนะต่อให้เราเล่นตัวของเซเลโบตัวมิทิกไปแล้วนะครับ เป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับนะเอ่อตัวนี้จะบวกพลังตั้งต้นนั่นเอง แล้วก็ด้วยความที่บูมาเวลอ่ะมันมีพลังต่อสู้ตั้งต้นอยู่ที่สามก็คือจะไปเซเลโบสามได้ครับ โอเค เราไปดูตัวอื่นกันนะครับ ตัวแรกนั่นคือตัวของ Yellow Jacket นะครับทำให้การ์ดใบอื่นของเราในที่ที่นี้ลดพลังต่อสู้หนึ่งหน่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นศูนย์ที่พลังต่อสู้สองหน่วยเล่นได้ครับ ถ้าหากจะเล่นตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็สำคัญมากๆ ก็คือตัวของลูกเคสครับ เพราะด้วยความที่เซเลโบอ่ะต้องการที่ไม่ต้องไม่ต้องให้ใครอยากเพิ่มพลัง ไม่อยากให้ใครมาลดพลังให้นะครับ ต้องการพลังคงที่และถาวร ตัวของลูกเคสนะครับจะช่วยในเรื่องของการ ลดพลังก็คือใบของการ์ดของเราทุกใบอ่ะจะไม่โดนลดพลังเลย ถ้าหากเรามีลูกเคสอยู่ เราก็เล่น combo กับตัวนี้ก็ได้ครับนะก็คือตัวของ Yellow Jacket นั่นเอง โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวของเอมบากูครับเอมบากูนะครับเป็น energy หนึ่งพลังต่อสู้สองหน่วยครับเล่นได้ครับตัวนี้นะครับหากการ์ดใบนี้อยู่ใน deck นะครับเมื่อจบเกมนะครับการ์ดใบนี้จะถูกลงในพื้นที่แบบสุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับคือกรูดครับกรูดจะเป็น energy สองพลังต่อสู้สองหน่วย เป็นความสามารถต่อเนื่องนะครับ คุณและคู่ต่อสู้จะไม่สามารถลงการ์ด energy สี่ถึงหกนะครับในพื้นที่ที่กรูดอยู่ได้นะครับ ตัวต่อไปมิสเตอร์ซินเนเตอร์ครับมิสเตอร์ซินเนเตอร์จะเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวครับ คือเพิ่มการ์ด ซินเนเตอร์ร่างโคลนหนึ่งใบในพื้นที่นี้ก็คือ Copy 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 เป็นการ์ดใบนี้ขึ้นมานะครับในพื้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพลังต่อสู้สองหน่วย ต่อไปครับสไปเดอร์แฮมสไปเดอร์แฮมเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวครับ Energy สองพลังต่อสู้สองหน่วย เปลี่ยนการ์ดที่ใช้ Energy บนมือของฝ่ายตรงข้ามอ่ะที่เยอะที่สุดให้กลายเป็นหมูก็คือเป็นตัวนี้ เป็น Pig นั่นเองนะครับนะก็จะไม่มีความสามารถ แต่ถ้าหากไปโดนพวกกิกันโต้พวกอินฟินอตนะครับนะก็แย่หน่อย วูดครับวูดจะเป็นที่สามพลังต่อสู้สองหน่วยนะครับเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวคือเพิ่มการ์ดบูลลิงนะครับนะที่มีพลังต่อสู้สองหน่วยนะครับในพื้นที่นี้สองใบก็คือจะเป็นตัวนี้มาเป็นสองตัวนั่นเองครับผมถ้าลงบูดไปปุ๊บก็จะเป็นสามใบ ล็อกจอครับล็อกจอหลังจากที่เราลงการ์ดที่นี่นะครับมันจะสับเข้าไปใน deck แล้วก็เรียกการ์ดใบอื่นแบบสุ่มจากใน deck ออกมานั่นเองเนาะในกรณีที่เอบากูเราอยู่บนมือเราอยากให้ลงใน turn สุดท้ายอ่ะเราสามารถเล่นกับล็อกจอได้ครับเพื่อที่เอาเอบากูไปอยู่ใน deck มาจิกครับตัวสุดท้ายนะครับมาจิกเป็นที่สามพลังต่อสู้สองหน่วยเนาะเป็นเอฟเฟกต์ความสามารถเอ่อเปิดตัวก็คือจะนะเปลี่ยนพื้นที่นั้นให้เป็น limbo อาทิเช่นเราไปเจอพวกแลบชูริหรือแลบเอ่อพื้นที่เพิ่มพลังเราไม่ชอบเราใช้มาจิกเปลี่ยนได้ครับนะก็จะเป็นพื้นที่ limbo มีทั้งหมดเจ็ด turn นั่นเองโอเคเนาะเล่นง่ายๆครับ deck นี้เล่นง่ายๆครับนะแต่ว่าเขาอาจจะเดาง่ายเหมือนกันเพราะว่าทุกตัวของเราจะเป็นที่สองหน่วยเขาอาจจะเดาได้ว่าเราเป็นเซเลโบแต่ถามว่าเก่งไหมเก่งครับเก่งพอเล่นได้นะครับในเก็บเอ่อเก็บ rank แต่ Conquest อาจจะไม่แนะนำเพราะว่าเขาเจอกันแล้วหนึ่งตาอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วว่าเป็นอะไรเขาจะแก้ทางได้โอเคงั้นเราไปดูกันที่เกมแรกเลยครับ โอเคนะครับสำหรับเกมแรกขึ้นขึ้นขึ้นมาถือว่าดีนะครับเนี่ยถ้าเป็นเซนด้าอย่างเงี้ยเราไม่ชอบครับเราก็เดี๋ยวรอมาจิกเปลี่ยนได้ครับ สิ่งที่ผมจะลงการ์ดใบต่อไปนั่นก็คือ ผมคิดว่าผมจะลงแฮมครับ ผมลงแฮม ชุบเปลี่ยน Legion ครับสวยครับสวย เนี่ยแลบชูริโอ้โหอย่างผมว่าตอนนี้อาจจะแบบลำบากนิดนึงนะผมว่าลำบาก อืม เกมนี้เกมเกมเกมนี้ดูยากอะทุกคนเกมนี้จริงๆแล้วดูยาก เราอาจจะชนะพื้นที่ซ้ายและขวาเนาะ ซ้ายและขวารอมาจิกมาเปลี่ยนดังนั้นแล้วผมจะเล่นล็อกจอ ให้เขาเล่นไปเลยนะฝั่งนี้ เขาเป็นซาบู turn สาม ผมลง ลูกเค้กกับเยลโล่แจ็คเก็ตครับออกมาเป็นตัวอะไรค่อยว่ากันแล้วก็ ตัวมันน้อยเนาะ โอเคเป็นอย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน ออกมาเป็นวูดอะดิ ออกมาเป็นวูดเขาเป็นล็อกสไลด์เนาะ turn นี้ผมจะลงกรูทที่นี่แต่ว่ามันเขาเป็น deck เอ่อดาร์คฮอค ซึ่งยากนะซึ่งยาก โอเคผมได้อย่างนี้ไปก่อน ผมว่ายากนะ ยากเพราะว่าเหตุผลเหตุผลที่ยากนะครับ ซ้ายมาจิกเราไม่มา เราต้องหวังให้ให้ให้ฝั่งนี้มันเปลี่ยนนะครับ เราจะหวังได้ไหม เราจะหวังการล็อกจอได้ไหม ผมว่ายากนะเกมเนี้ยยากมากเลย ถ้าลงมิทิกไปมิทิกมันจะไป buff อยู่ฝั่งซ้ายครับ เออซ้ายเขาทิ้งด้วยเขาเขาสู้กลางกับ กับขวาเรา กลางกับขวานะผมว่าเขาสู้กลางกับขวา เขาเบื่อซ้ายซ้ายซ้ายเขาไม่ลงด้วย ซ้ายไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องลงอ่าเห็นไหม ล็อกสไลด์อีกตัวหนึ่งใบ ดาร์คฮอค โอ้เป็นบูมาเวล แต่ก็ไม่เท่าอยู่ดีเนาะ ใครบอกไม่เท่าล่ะพี่เอ็มหายตัว ว้าว เทพเจ้าพี่แล้วพี่หายตัวทำไม <laughs> นี่เจอพี่เอ็มพี่เอ็มแบบมาแบบ wind walk มาเลยอ่ะหายตัวมาเลยเออพี่เอ็ม <laughs> สุดยอด Mister Negative ว่ะ Mister Negative เขาเป็น Mister Negative เนาะทุกคนมัน ดูก็ยากว่ะ โอเคเฮลไฟครับ ผมลงลูกเค้กก่อนเลยนะ คิตตี้ไพอ่ะฮะ เนโคซา เนโคซาจริงๆเราไม่ต้องเปลี่ยน เนโคซาเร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 าไม่ได้ลดอยู่แล้วผมว่าบางทีเรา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 มาจิกก็ได้นะ เรามาจิก เรามาจิกแล้วกันเรามาจิกเออ มาจิกซ้าย คราวนี้ อือฮึ ผมว่าอาจจะต้องเป็นล็อกจอทุกคนล็อกจอเพื่อเอาตัวของพี่เอ็มอ่ะ พี่เอ็มลงไปนะ เอาตัวของพี่เอ็มลงไป ออกมาเป็นตัวของ มิทีกว่าแย่ว่ะแย่นะ แบบนี้คือแย่ โอเคครับเป็นเด็กต่อเนื่องเนาะ คราวนี้ถ้าผม ผมบู marvel ไปเนาะ ผมบู marvel ไปดีกว่าทุกคน แล้วตามด้วย เซเลโวกับ วูดเหรอเซเลโวกับวูดแล้วก็รอลุ้นเอ็มบากูมาถูกไหม ผมคิดว่าจะเป็นเซเลโวแล้วก็ ไอรอนแมน
Iron Man.
เขาเป็นไอรอนแมน แล้วก็ผมเล่นตัวนี้ ผมเล่นบูดตรงกลางไม่ได้ แล้วถ้าขึ้นมาเป็นเดอะซินเนเตอร์ตรงนี้แหละผมว่าอยู่ประมาณนี้อ่ะอยู่ประมาณนี้ จริงๆเล่นบูดก็ดีนะเล่นบูดเรียกออกมาให้ขวามันเต็ม แต่คราวนี้เขาจะเล่นอะไรอ่ะ ผม snap ดีกว่า ดักกลางก่อนถ้างั้น มิดทีเขาไอ้มิสเตอร์เนกาทีฟเขาไม่ได้เล่นเนาะ โอเคเราเป็นเซเลโบ แล้วยังไงต่อ อ่าฮะ เจนฟอสเตอร์ ผมว่างานเข้าปะ งานออกเหมือนจะเข้า <laughs> งานเหมือนจะเข้านะ อืม มันจะไม่เรียกออกมา มันจะไม่เรียกออกมา ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสองใช่ไหมผมอยากให้เอ็มบากูมันโดด อยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วโดดไปขวา
สู้สนับ
อ่ะลองดู ลองดู ไม่ได้เสียหาย กลางเขาทิ้งกลางเขาทิ้ง อ่ะลิฟวิ่ง ลิฟวิ่งไทบูนอลสิบสาม สิบห้าเขาแพ้นะ แล้วพี่เรามีเอ็มมาโดดไงเอ็มโดดเอ็มโดดหายตัวนะตอนนี้ติดบั๊ก
ชัยชนะ
นี่ว่าผมต้องเปลี่ยนให้ไว ผมว่าต้องเปลี่ยนให้ไวอาจจะไปเจอ ผมผมผม ผมลงกู๊ด คราวนี้มาจิกต้องมา ถ้ามาจิกไม่มาเราแตก
โอ้โห
เวทเวิลด์
ดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงและแปรผันอยู่เสมอ
จบ เราอาจจะต้องแบบว่า ใช้กลืนแล้ว ผมว่าผมทุบทุบทุบการ์ดบนมือเขาก่อนก็จะเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ เพิ่ม เอจี้เขาสักหนึ่งใบ หนึ่งหน่วย โอเค เรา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 ทุบโดนออก้านะ โอเค เขาเป็นลูกเคส ลูกเคส โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่มีใครรู้จักที่นี่อย่างแท้จริง
กลับเป็นเหมือนเดิมปะ เรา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 ก๊อปได้ไหม เราก๊อปการ์ดบนมือดีกว่านะ ผมว่าโบปล่อยมันละ Yellow Jacket ล็อกสไลด์ อ๋อ ไม่เปลี่ยนอยู่ดีนะครับ ไม่เปลี่ยนอยู่ดี ซึ่งเราจะงั้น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 ผมเล่นเป็นบูมาเวลครับ เล่นเป็นบูมาเวล จะดีกว่า เล่นบูมาเวลจะดีกว่า โอเค อู้อู้ งั้น งั้นเรามาชนะตรงนี้ไหม เราจะชนะยังไงอ่ะ เขามีแฮมว่ะ เรามีแฮม ที่จริงเขาเขาผมว่าเขาน่าจะเล่นกลางครับ ใช่ไหม ผมว่าเขาน่าจะเล่นกลางเนาะ ผมเล่นแบ็กก่อนเลย เพราะว่าซ้ายเขาชนะชัวร์ ซ้ายชนะชัวร์อ่ะ แล้วแดกโดนด้วย แดกฟันโดน แล้วก็ผมก็เป็นแฮม เดวิลเนลซอถึงไหม มีเอมโบกูโดดมาไง <laughs> โอ้ย เป็นไงล่ะ บอกแล้ว พี่เอ็ม พี่เอ็มอย่างเอา พี่เอ็มเอาปะ <laughs> อุ๊ย โดนเซนทันพรากอะ โอ้ย ไม่อยากจะไปพันทีป้า <laughs> เนบูล่า เนบูล่าเหรอ ทุบไหม จริงๆผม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 ว่าน่าทุบ น่าทุบ อินวิทว่ะ ออนสลอตไปเรียบร้อย ต่อให้เล่น Living Tribunal ก็เบา ก็เบา เล่น Living Tribunal เบา แล้วก็ผมจะเล่นตรงนี้เนาะ ผมจะขึ้นอะไรมาวะ ผมว่า มาจิกอะน่าสนใจ มาจิกก็น่าสนใจ ซึ่งผมจะสับตรงกลางครับ กันเขานี่นะครับ กันเขาปั๊มไหม หรือว่าเล่นกรูด เล่นกูเขาลงไม่ได้เนาะ เล่นกูดีกว่า เวฟ โอเค ตาม step ที่ร่ำเรียนกันมาอยู่แล้ว เราลงกูดแล้วเราแล้วแล้วเรามาจิกไง เรามาจิกยืดเป็น ผมไม่อยากให้มันปั๊มเยอะครับ ไม่อยากให้ปั๊มเยอะ การที่เราโดน wave เยอะๆ เราลงได้ไม่ไม่ไม่เยอะด้วย ผมลงกูเขาลงไม่ได้นะ ต่อให้เป็น Invisible Invisible Woman อ่ะ มัน มันกันเลยเนาะกูเขาเรากูเรากัน เขาก็ต้องลงกลาง โอเคเป็น Living เนาะ Living แล้วก็ Iron Man ครับ ถ้าเป็นผมผมจะเล่นฝั่งนี้นะ ฝั่งในของ Nebula โอเค ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ซีเรียสนะ บูมาเวลไง เราเล่นเป็นบูมาเวลก่อนเนาะ เวฟอีกทีไง อ่าเราเล่นเป็นบูมาเวล ถ้าเวฟอีกทีอะผมว่า ผมอาจจะต้องเล่น ตัวของล็อกจอก่อนไหมล็อกจอแล้วก็ turn หน้าเดี๋ยวค่อยไปเล่นเอ็มบากูให้มันเข้าไปใน deck เอ็มบากูหนึ่ง Energy ตามด้วย Yellow Jacket ลูกเคสแล้วก็เซโลโบเหรอ แต่คราวนี้ถ้าหากเล่นตัวของอันเนี้ยมิทีกเราก็จะไม่มา เราอาจจะต้องเล่นเซโลโบครับทุกคน ผมว่า way ที่ดีคือเซโลโบ โอ้ เพิ่มอีกเก้าหน่อย อ่าฮะ แล้วก็เป็นไอรอนแมนนะสิ โอเค อย่างนั้นถ้าอยากเราอยากมัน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 ไม่มีตัวเรียกแล้ววะ เออ เนี่ยแหละ อ่าฮะโบด็อก เราชนะเนาะเพราะว่า เขาไม่น่าเท่าเรา เราใหญ่กว่า กอล์ฟ เบ้ง เป็นสิบหก Yellow Jacket เอ็มบากู โอเคครับ สบายสบาย
ชัยชนะ
โดนโดนแล้วล่ะ อะโดนโดนฉันแล้วล่ะใครจะโดนใครวะ <laughs> ใครจะโดนใครวะประเด็นอะ มา กระจายร่างก่อนแปลงร่างก่อน อะโดนโดนแล้วล่ะ เห็นว่าเป็นต่อเนื่องก็เลยอยากลงอะเซ ใช่ปะล่ะ อืมเล่นแบบนี้เนาะ เล่นแบบนี้ อุ้ยโอ้โหเออว่าลืมไป สับแล้วเปลี่ยนออกมาเป็นบู marvel มึงจะเป็น mythic ไม่ต้องเป็น mythic เป็นอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ mythic อะไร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 เออไม่ต้องห่วง เออเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ฟืบ ฟืบ เอ็มบากูอดเท่เลย พี่ชายอดเท่นะ เดี๋ยวพี่มีตัวอะไรล่างไหม ล่างไม่ได้แล้วเอ็มบากูเท่านั้นละ แม็กซิมัสอ่าสวยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาเนี่ยแหละสวย อ๋อย อ๋อยแก มาเด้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  มาเด้มาเด้ เอามาเด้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  มาเด้เอชาเต้ก็เฮ้เฮ้เฮ้ไม่นะมันลงไม่ได้นะเอชาเต้อะ ลงเองโกงนะ <laughs> ลงเองขี้โกงนะ แจ้งแบนนะ มาแล้ว อ่าฮ่า อ่าฮ่า ทูบเด้ โรกว่ะ เอาเออเอาไปเอาไป เอาไป มันก็ไม่ได้เบาขนามือหรอก <laughs> โอ้โห แล้วเป็นไงครับสำหรับนี่นะครับนะ แหมถ้าเอมเบอร์กูแบบยังอยู่เนาะมันจะโดดมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอ่านะเซเลโบสองบวกหนึ่งนะครับนะถ้าหากแบบเอ้ยจะมาดูตัวการ์ดอะไรมาเปลี่ยนแทนได้ไม่มีการ์ดใบนี้นะครับไม่มีสไปเดอร์แฮมอะไรการ์ดแทนได้นะครับงั้นก็ไปดูกันที่ช่วงท้ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Cerebro สองบวกหนึ่งนะอ่าถ้าหากแบบจะเปลี่ยนการ์ดอะไรไม่มีการ์ดอะไรแบบไม่ชอบ Yellow Jacket เพื่อที่มันมันยุ่งยากต้องมารอลูกเคสอย่างเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะที่เป็นพวกแบบ Energy หนึ่งที่พลังต่อสู้สองหน่วยอย่าง Artisan Iceman ก็ไปป่วนบนมือของฝ่ายตรงข้ามหรืออาจจะเป็น Night Crawler เราจะได้เราจะได้ย้ายได้หนึ่งครั้งแบบเราลงในพื้นที่แบบเออพื้นที่ขวาเราเล่นบูดไปอย่างเงี้ยเนาะเล่นบูเล่นบูดไปอย่างเงี้ยบูดเรียกออกมาเต็มพื้นที่ก็ Nightcrawler ก็ย้ายออกไปได้ครับนะแต่ว่าพี่เอ็มนี่คือสุดยอดนะครับสำหรับ deck นี้นะครับผมว่าประสิทธิภาพมันมีประสิทธิภาพมันมีหรืออาจจะเป็นตัวของแมนทีสอย่างเงี้ยเนาะแมนทีสก็ได้นะครับแต่ถ้าหากแบบว่าเฮ้ยเอาจะเอาเอาไว้เล่นกับล็อกจออ่ะแบบเฮ้ยเราเราเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วลูกเคสฉันมีอยู่แล้วอย่างงี้เนาะก็เล่นก็ได้ครับนะหรือจะเล่นไปก่อนแล้วก็รอลุ้นลูกเคสขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ครับเนาะพอลงลูกเคสไปเสร็จปุ๊บนะพลังก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม แล้วนะครับส่วนส่วนตัวของ Spider Ham ใครไม่มีนะไปดู เอ จี สองครับตัวนี้น่าสนใจตอนแรกผมว่าว่าจะใส่ให้เล่นดูก็คือ Scorpion นะครับคือลดการ์ดทุกใบบนมือของฝ่ายตรงข้ามลดลงหนึ่งหน่วยนั่นเองตัวนี้ก็น่าสนใจหรืออาจจะเป็น Hazmat ก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีลูกเคสอยู่แล้วมีลูกเคสอยู่แล้วอ่ะเราสามารถลดพลังฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยทั้ง map ไอ้ทั้งพื้นที่เลยของฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ลองเลือกเอาเป็น Hazmat ก็ได้อาจจะเป็น Scorpion ก็ได้แล้วก็อาจจะไปดู Energy สองอื่นๆที่เป็นพลังต่อสู้สองหน่วยนะ อาจจะเป็นตัวของ Daredevil ได้หมดครับนะหรืออาจจะเป็น เอ่อ Master Mo เอาเน้นป่วนก็ได้ครับนะพูดถึง Master Mo ก็เศร้านิดนึงนะนะ โอเค แล้วก็วูดวูดวูดที่ผมตั้งใจเอามาคือแบบแบบจะให้แบบปูพื้นที่นะให้มันเต็ม เราไม่ต้องแบบลงการ์ดเยอะขึ้น วูดจะใช้ได้ดีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะอยู่ประมาณนี้เปลี่ยนอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง energy หนึ่ง energy สองพอนะครับ เพราะว่าพลังต่อสู้สองหน่วยมันก็อยู่ประมาณนี้ ผมไม่แนะนำว่าถ้าหากจะเล่น Cerebro สองบวกหนึ่งไม่แนะนำให้ใส่ Super Skrull เพราะบางทีฝ่ายตรงข้ามเป็น deck Dino อย่างเงี้ย Super Skrull มัน buff พลังขึ้นตัวเองไปก๊อป Dino เข้ามาอย่างเงี้ยการ์ดบนมือเรามีเยอะเอ่อตัวของ Super Skrull พลังจะเพิ่มมากขึ้น พอไปเล่นกับ Cerebro Cerebro ก็จะ buff พลังให้แค่ Super Skrull อย่างเดียวก็ก็ก็ไม่แนะนำหรืออาจจะเป็นไอรอนแมนก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนในนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นไอรอนแมนนะครับนะโอเคเนาะโอเคนะครับ ถ้าหากใครชอบนะครับ ชอบคลิปนี้ ผมก็ขออนุญาตฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากเลย โอเคนะ ถ้ายังไงแล้วก็ไปดูกันที่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็น deck อะไรนะ โอเค ถ้าหากไม่มีแล้วผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ บ๊ายบาย